สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถครอบครัวที่คุณมั่นใจใครที่เป็นสาวก TRD นะครับสาวก Fortuner ห้ามพลาดคลิปนี้ดูให้จบเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอน ขอแนะนำเลยครับ คันนี้ Toyota FORTUNER 2.8 TRD SPOTIVO นะครับปี 2019 คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ เลขไมล์เพียง 40,000 เท่านั้นเอง วิ่งน้อยมากๆ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งนะครับ 20 กว่าโลเท่านั้นเอง ป้ายแดงออกห้าง คันนี้1.7 ล้านแน่นอนครับ แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ เพียง 939,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ประหยัดจากป้ายแดงไป 700,000 กว่า คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากฟรีดาวน์คันนี้จัดได้เลยนะครับ ผ่อนเดือนละ 18,000เท่านั้นเอง รายได้ 36,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับ เบอร์โทรด้านล่างเลยครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะฮะลูกค้าจากจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ครับ รับประกันได้รถสวยๆ ไว้ใช้แน่นอน เส้นสายรายละเอียด TRD คันนี้นะครับ คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับ แน่นอนนะครับ คันนี้เราได้เป็นรุ่น 2.8 นะ TRD นะฮะเป็นรองแค่ตัวขับ 4 เท่านั้นเอง ในคันนี้เป็นขับ 2 นะไฟหน้าเราจะได้เป็นตัว bi-beam projector lens แบบนี้ นะครับ แล้วก็ได้เป็นชุดไฟ daylight ไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดด้านในในตัวสวยมาก ด้านล่างนะครับ ตัว SPOTIVO นะครับ TRD Gen 2 ตรงนี้ก็จะปรับนะครับ มีคิ้วโครเมียมสวยๆ ขึ้นมาตรงไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกนะฮะตรงบริเวณกระจังหน้านี่ฮะสวยๆ แบบนี้ นะฮะสไตล์ TRD เลยนะครับ แต่งเดิมจากศูนย์มา นี่ฮะสวยจริง ตรงบริเวณ ฝากระโปรงนี่ฮะสวยตรงโคมเดิมนะครับรถทุกคันของเรานะ คัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย ตอนนี้นะครับจะซื้อรถมือ 2 ทั้งทีนะต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ที่ไว้ใจได้ เพชรยนต์เปิดทำการมาแล้วนะครับ 26 ปี บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพครับคัดรถสวยด้วยใจ ลูกค้าดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาเลย เรามีทีมช่างมืออาชีพ จากบริษัทชิคนะครับมาตรฐานจากเยอรมนี เข้ามาตรวจเช็ค 215 จุดรอบคัน นะฮะมั่นใจได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสบายใจได้ ไปกันต่อเลยนะครับ ตรงบริเวณกันชนหน้านี่ฮะเชื่อมโยงนะครับมาจนถึงโป่งซุ้มล้อด้านข้าง ใน Gen 2 ของ TRD เราจะได้เป็นล้อแม็กนะครับ upsize ขึ้นเป็นขอบ 20 ลายใบพัด two-tone แบบนี้ฮะสวยมาก ได้เป็นยาง Dunlop Grandtec จัดไปเลย ดอกลึกใช้อีกยาว นะครับปีกนกโช้คอัพด้านในนี่นะฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ด้านในนะครับ ตัว TRD เราจะได้เป็น coil spring สีแดงนะ เนี่ยฮะตัวปีกนกโช้คอัพนะครับไม่รั่วไม่ซึมเลยอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ กระจกเดิมแท้เช็คแล้วฮะรอบคันเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอน กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าได้เป็นงาน piano black นะ ไฟเลี้ยว LED มีให้ ด้านล่างก็จะได้เป็นชุดบันไดข้าง สวยๆ เจ้าของเดิมก็ติดเป็นเบ้ากันรอยให้เรียบร้อย ติดฟิล์ม640 ด้านหน้า 60 รอบคันกันสาด4ชิ้น ครบชุด แล้วก็ราว rack หลังคาแบบ built-in ในรุ่นป้ายแดงนะครับ สีขาวนะฮะสีขาวที่เป็นแบบ two-tone แบบเนี้ยราคาจะสูงกว่ารุ่นทั่วไปอีก 20,000นะครับเพิ่มอีก 20,000 แต่คันนี้คุ้มมากเลย 939,000 นะใครออกได้บ้าง ออกได้ทุกอาชีพนะครับ นี่ฮะพ่อค้าแม่ขายพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระ อาชีพรับเหมานะครับมีรายได้ประจำ 36,000 ขึ้นไปนะฮะยิ่งถ้าท่านไหนรับเป็นเงินสด แต่มี 50 ทวินะครับรับรองรายได้หรือหักรายที่จ่ายออกได้เลย ยิ่งมีเครดิตดีด้วยนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปี รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยเริ่มต้นที่ 2.39 เท่านั้นเองมีให้นะครับ เนี่ยหรืออยากจะผ่อนสบายๆ ยาวๆ สูงสุดได้ 84 งวดเลย ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละ 18,000 จัดได้เหมือนกันนะฮะรายได้ 36,000 ทักเข้ามาโทรเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ด้านในต่อ คันนี้กุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะ ฮะได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry ด้านในนะครับ TRD ข้อสังเกตคือเราจะได้เป็นเบาะนี่ฮะ เบาะหนังแบบ two-tone แบบนี้เลย สีดำตัดแดงนะฮะแล้วก็เดินด้ายแดงสวยๆ เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า งาน TRD เรียกว่าบ่งบอกบุคลิกนะครับ ถึงความสปอร์ตนะ แล้วก็นี่จุดสังเกตคือ TRD นะครับ เราจะได้เป็นลำโพงนะครับ ชุดลำโพง JBL 9 จุด รอบคัน เดี๋ยวผมพาดู เนี่ยฮะลำโพง tweeter ซ้ายขวาลำโพง surround ด้านหน้ามีเป็นของ JBL เลย ชัดเจน คุ้มค่ามาก นะครับ ตรงบริเวณซอกหน้าน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเห็นไหมเนี่ยสวยเดิม ด้านล่างชุดบนชุดล่างเดิมหมดพลาสติกใหม่เลยเห็นไหมเนี่ยผมให้ดูนะ ยิ่งสะท้อนกระแสงยิ่งสวย ฟิล์มได้เป็นของลามิน่านะครับ ติดฟิล์มสภาพยังสวยใช้งานได้ปกตินะครับลุยแดดไม่ร้อนสบายใจได้ นี่ฮะด้านข้างก็ได้เป็นหนังบุนุ่มแต่สลับกับพลาสติกนะครับ two-tone ดำเดินด้ายแดงมือเปิดเป็นแบบโครเมียมเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยตรง scuff plate เนี่ยได้เป็น เนี่ยปั๊ม TRD ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะ เดิมๆสีเป็นเมทัลลิกสวยมาก แล้วก็ติดพรม 3D มาให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห คันนี้ นะครับ ซื้อไปก็ขับหล่อๆได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ด้านข้างตรงนี้ตรงบริเวณเสาบีนะครับ เนี่ยน็อตไม่ขยับเลยในชุดบน หูกลอนสวยเดิม ไม่มีรอยประแจขันไข นี่ฮะ น็อตสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับ ประตูหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่เลยนะครับ พาคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆไปเที่ยวช่วงปลายปี ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วนานๆจะเข้ามาทีคันนี้ไมล์40,000นะ ผมย้ำเลยนะ ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเอง แต่ได้ TRD SPOTIVO ไปใช้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรมาด่วนตอนนี้เลย มาเร็วไปเร็วแน่นอน นี่ฮะด้านล่าง นะครับ ตัวสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย เบาะตอน 2 ได้เป็น 60-40 นะครับ ตรงกลางก็จะมีเป็นพนักแขนให้ แล้วก็จะมีช่องนี่ฮะเป็นวางแก้วน้ำนะครับ สวยๆแบบนี้ เบาะก็ปรับได้นะครับ ปรับยกขึ้นมาก็โอ้โหด้านหลัง นี่ฮะ สวยหรูหรา เจ้าของเดิมก็ติดพรมมาให้เรียบร้อยแล้ว กันรอย สวยมากเบาะด้านหลังนะครับ ตอน 3 ก็พับ 50-50 แยกซ้ายขวาแบบแขวน นี่ฮะลำโพงดอกที่ 9 ตรงบริเวณด้านหลัง เท่ากับว่าเดินทางเนี่ยนะฮะระบบ surround รอบคันของ JBL คุ้มไหมครับ คุ้มมาก นะใครถ้าชอบนะครับเนี่ยออปชั่นดีๆ แบบนี้ในราคาประหยัดจากป้ายแดงไป 7-8 แสน รับคันนี้ไปใช้ครับ รับประกันความคุ้มค่าแน่นอน ระบบความปลอดภัยนะครับดิสเบรก4ล้อเลย ได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ระบบ BA ระบบช่วยเบรก ระบบกระจายแรงดัน EBD แรงต่างนะครับ มีให้ครบเลย คันนี้นะคันนี้เป็นรุ่น Black Top นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะฮะจะสังเกตสปอยเลอร์เขาจะสวยมาก จะยืดยาวออกมาอย่างเงี้ยนะฮะสวย นะครับ ดีไซน์ดี ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED ให้นะครับ แล้วก็มีshark fin ด้านบน เนี่ยบิวอัพขึ้นไปเลยสวยๆ Black Top หลังคาดำยอมรับว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมาก นะด้านหลังก็เราก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding นะ นี่เลยเจ้าของเดิมก็ติดเป็นคิ้ว ตรงนี้นะ เรียกว่ากันรอยแต่สไตล์สปอร์ตเข้าชุดกัน สวยๆนะครับ เข้าชุดกับตัวกันชนท้ายเนี่ยฮะก็จะมีเป็นไฟทับทิม เพิ่มความปลอดภัยให้ ประตูท้ายนะครับ ฝาท้ายเนี่ยเปิดได้ 3 แบบนะฮะเปิดจากรีโมทเปิดจากกลอนไฟฟ้าด้านหลัง แล้วก็เปิดจาก power door ด้านข้างคนขับตรงคอนโซล นี่ฮะรุ่น 2.8 ชัดเจนและได้เป็น TRD SPOTIVO นะครับ เปิดออกมา เนี่ยฝาท้ายเราจะได้เป็นแบบไฟฟ้า นะครับ เปิดออกมาแบบนี้ เป็นแบบ jam protection ด้วยนะ กันหนีบด้วย คุ้มค่ามากๆ นะด้านหลังตรงนี้นี่ฮะ น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลย สปอตเม็ดอาร์คสวยเดิม สีเป็น metallic นะเนี่ย สวยกริบเลยสปอตเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะ ผมพาชม โอ้โห สวยจริง นี่ฮะ นี่คือรถที่คุณตามหาเลยเลขไมล์40,000นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเนี่ยสวยมากเลย เดิมหมดครับ เดิมทั้งคัน ผมพาดูแบบนี้ลูกค้าชอบ ผมบอกเลยว่าคันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ ใครดูคลิปนี้ยังไม่ต้องดูจบก็ได้โทรมาหาผมเลย 0646966335 ครับ รับคันนี้ไปใช้ประหยัดจากป้ายแดงไป 700,000 มีแน่นอน คุ้มค่ามากๆนะครับนี่ฮะเดินทางกับครอบครัว พาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานเนี่ยไปได้เลยครับผ้านวมปูนอนเล่นนั่งเล่นในรถ สบายเลยแล้วเครื่อง 2.8 นะครับ เดินทางขึ้นเขา เดินทางท่องเที่ยวได้ทั่วไทย พละกำลังเหลือเฟือ 177 แรงม้าเอาอยู่แน่นอน แล้วก็ได้ความหล่อด้วยนะนี่ฮะ แต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ ใครสนใจนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูตรงบริเวณคนขับกันต่อเลยครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตเลยนะครับแอร์แบ็ก6ใบ มีให้รอบคันเลยนะครับ ตรงบริเวณพวงมาลัย บริเวณผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับ เสา A ซ้ายขวา ม่านนิรภัยด้านข้าง นะปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงแล้วก็นี่ฮะเข้าออกตามสรีระผู้ขับขี่นะครับ Cruise Control มีให้แน่นอนนี่ Paddle Shift มีให้ด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์44,000เท่านั้นเองนี่ฮะ 4,830 กิโล โอ้โห คันนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆนะฮะสวยจริง แล้วตัว TRD นะครับ ข้อสังเกตคือตรงเนี้ยเขาจะตกแต่งเป็นลาย Kevlar ให้ นะฮะสวยไม่เหมือนใคร หน้าจอก็ได้เป็นแบบ MID นะครับ 4 นิ้วตรงกลาง นะเข็มวัดรอบเข็มความเร็วนะครับ เกจความร้อนแล้วก็เข็มน้ำมันนี่ฮะ สวยๆนะฮะมีกราฟิกให้ด้วย แล้วก็เป็นการแสดงข้อมูลต่างๆ ของการขับขี่ดูง่าย นะด้านข้าง นะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ push start เรามีให้แน่นอนนะครับ ในรุ่น TRD ช่องวางแก้วน้ำนะครับใบใหญ่ ๆ ใช้ได้ตัวควบคุม power door ด้านล่าง ตรงบริเวณแผงข้างนะครับ ตรงนี้ นะฮะเราจะได้เป็นแบบ two-tone แน่นอนนะครับพลาสติกตัดสลับกับหนังบุนุ่ม สีแดง ตัดดำอันนี้ก็เดินด้ายแดงสวยๆ กระจกออโต้4บานเลยนะครับ central lock ล็อกกระจก ปรับพับไฟฟ้า มือเปิดเป็นแบบโครเมียมให้นะลำโพง tweeter ข้อสังเกตนะครับ ตัว TRD เราจะได้เป็นชุดลำโพงของ JBL เลย โอ้โห นี่ฮะ คุ้มมากนะครับ มีทั้งตัวลำโพง tweeter ลำโพง surround มีให้ลำโพงมีให้ 9 จุดนะ คุ้มมากๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงเดินทางเนี่ยฮะ สบายเลย นะครับ ตรงนี้ ได้เป็น cool box นะ นี่นะฮะเป็นช่องเก็บความเย็น นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่เอกสารอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ คันนี้ได้เป็น รถบ้าน นะครับรถบ้านเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นได้เป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะ touch screen 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยนี่ฮะ JBL นะครับ เครื่องเสียงดีใช้ได้เลย มาพร้อมกับกล้องถอยให้เรียบร้อยนะฮะติดตั้งเดิมจากโรงงานให้ ด้านล่างนะครับ ได้เป็น Air Digital Auto นะ ปรับได้ 7 ระดับ นะช่อง Power Outlet มีให้นะครับ ตัว USB Charger มีให้ช่องวางกุญแจ วางมือถือ นี่ฮะข้อสังเกตนะครับในรุ่น TRD ตรงเนี้ยเราจะได้เป็นลาย Kevlar นะถ้าเป็นตัว V ต่างๆเนี่ยจะได้เป็นลายไม้ สลับกันไป นะครับ ตรงบริเวณหัวเกียร์ตรงเนี้ยรถเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวต้องทำสปานะครับ แก้ไขงานอะไรให้เรียบร้อย แต่ผมรีวิวให้ดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแล้วก็ฟังก์ชัน นะฮะ ตรงนี้ก็ได้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ สวยๆ โหมดนะครับ โหมดการขับขี่ก็จะมี Eco Mode นะครับ โหมดประหยัดน้ำมัน แล้วก็เพิ่มแรงม้านะครับ โหมด Power จัดไปในช่วงเร่งแซง แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ traction control มีให้ความประหยัด idling stop มีให้ เบรกมือเป็นแบบมาตรฐานก้านยกนะครับ หุ้มหนังเดินด้ายแดงสวยๆ นี่ฮะ ตรงพนักแขนนะครับ ได้เป็นหนังบุนุ่ม สีดำเดินด้ายแดง เปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้ ด้านบนกระจกปรับลดแสงแบบ manual นะ แต่ได้เป็นติดตั้งกล้องเดิมจากโรงงานมาให้เลย นะครับกล้องบันทึกหน้า แล้วก็ตรงนี้ไฟส่องสว่างนะครับ แบบออโต้ให้ ตรงม่านบังแดดทั้งสองฝั่งนะ มีให้ ช่องวางแว่นตา ไฟส่องแผนที่แบบ LED นี่ฮะ สวยครบชุดใช้งานได้ปกติ แอร์ตอนหลังได้เป็นแบบดิจิตอลนะ ควบคุมแถว 2 แถว 3 นี่ฮะสวยๆ headroom สะอาดสะอาดเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาด ตอน 2 ก็ปรับ 60-40 นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ฮะหนังบุนุ่ม สวยมาก เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีนะครับคันนี้ ใครหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยคันนี้ จบแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับ เราได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail นะครับ 2.8 ลิตร บล็อก 1 GD 177 แรงม้าครับ ความแรงแกร่งประหยัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ หายห่วงแน่นอน ผมพาดูโครงสร้าง โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ คันนี้นี่ฮะไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะเดิมโรงงานนี่โลโก้ชัดเจนแบบนี้ จุดเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างตัวบอดี้กับตัวแขนหน้า ตรงบริเวณนี้ฮะสปอตเมทอาร์ค สวยเดิมไล่เรียงกันมานะครับนี่ จุดเชื่อมโยงระหว่างแขนหน้ากับตัวคานหม้อน้ำเดิม สีไม่เพี้ยน นะฮะไม่มีรอยแงะแกะเกาตรงบริเวณนี่ฮะคานหม้อน้ำนะครับปั๊ม L ในฝั่งซ้าย มีลูกศรชี้ตรงนี้ นะครับชัดเจน marking เดิมโรงงาน ท่อยางท่อน้ำ นุ่มๆ ไม่กรอบไม่แตกอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นี่ฮะไล่เรียงกันมาสวยมาก ฝั่งขวานะครับปั๊ม R ลูกศรชี้มีให้ marking เดิมครับ เดิมโรงงานหมดเลย ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะนี่ฮะชัดเจน แขนหน้าเชื่อมโยงกับตัวคานหม้อน้ำเห็นไหมฮะ เนี่ยผมรีวิวให้ดูแบบนี้ลูกค้าดูรถไม่เป็นโทรมาถามเยอะมาก นะ คือลูกค้าเป็นสุภาพสตรี ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเนี่ย ผมพาดูรีวิวแบบนี้ฮะ ตัดสินใจได้เลย นะครับเพราะบางทีลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาดูดูจากคลิปผมเนี่ยแหละ นะครับ หรือต้องการข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ เนี่ยตรงบริเวณสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ ตรงแก้มข้างไม่มีการโป๊พ่นสี ไม่มีการแงะแกะเกา นะฮะมั่นใจได้ นี่ฮะแม่ปั๊ม ABS ตัวแม่ปั๊มเบรกต่างๆนะครับ แห้งๆ ไม่รั่วไม่ซึม ข้างเครื่องเห็นไหมตรงบริเวณตะเข็บซีลต่างๆ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมหยดเยิ้ม อยู่ในสภาพสมบูรณ์น็อตฝากระโปรงไม่ขยับไม่ขันไม่ไข ปั๊มโตโยต้าชัดเจน ฝากระโปรงเดิมแท้ แบบนี้ไล่เรียงกันมานะครับ ด้านบนนี่ฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ เดิม ข้างนอกไม่ว่าจะสีอะไรผมพูดทุกคลิปข้างในต้องสีเทาเห็นไหมเนี่ยเป็นรองพื้นเดิมโรงงานครับ นี่ฮะ ชัดเจนนะครับไล่เรียงกันมาน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขเลยแล้วก็นี่ฮะตรงบริเวณ ตัวบอดี้สติ๊กเกอร์มอกชัดเจนรีเวทหมุดย้ำชัดเจนนะครับ ปี 2019 นี่ฮะชัดเจน เดือนกรกฎานะครับ ช่วงกลางปี นี่ สวยๆ เดิมๆนะครับ แบตเตอรี่ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้ก่อนรับรถน้ำมันเครื่องของเหลวผมเปลี่ยนให้สบายใจได้ครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว PPV คุ้มๆนะครับ และที่สำคัญสาวก Fortuner TRD ต้องไม่พลาดคันนี้แน่นอนนะครับ Fortuner 2.8 TRD SPOTIVO ปี 2019 นะครับ รถบ้านเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ ไมล์ 40,000 เท่านั้นเอง ย้ำเลยนะครับ ไมล์น้อยมากๆ วิ่งวันหนึ่งประมาณ 20 โล ที่สุดของความคุ้มค่า ป้ายแดงออกห้างคันนี้1.7 ล้านแน่นอน แต่วันนี้ ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ เพียง 939,000 บาทเท่านั้นครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 7-8 แสนบาท โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดี ผ่อนเดือนละ 18,000 เท่านั้นเองนะครับ รายได้ 36,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างเลยครับ 064-696-6335 add ไลน์มาได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ ซื้อรถกับวินเพชรยนต์คุณจะได้แต่รถสวยเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชม รถ PPV รถครอบครัวสวย ๆ เข้าใหม่คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยครับ วินเพชรยนต์ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ